โอ้ย ดาวเอ้ยผู้เราเสียงกำลังลุงมาดับแสงสิ้นคาม เสียได้เดชีวิตของไก่ฟ้ามาจบสิ้น พอรถยนต์โอ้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  พอรถยนต์เดโนโอ้ โอ้โอ้โอ้ นับ มาวันนี้ภาพเหตุการณ์ยังจำได้สะเทือนใจแสนอนาถมัจจุราชจองเนาถึงเขาแล้วว่าไก่เอ้ย เคยได้ปากได้เว้าหยอกวนนวลหู ดูความตายบอกเคยคิดว่าสิเป็นโนไปได้ วันสิ้นใจของเพื่อนยี่สิบสามของเดือนมกราที่พ้นผ่าน สายบนตะการบอนที่รถแหกโค้งพาปินละวางทาง ปีสามหกเพบางดวงดาวขัดแข็งสื่อเสียงความมาแรงเป็นขวัญใจของน้องน้องต้องมาเฝ้าเรือนไฟ ฟังเสียงแฟน แฟน มาแล้วนกเหลือใจ เป็นไปได้ นอพี่ไก่ เป็นไปได้นอพี่ไก่ อ้ายลูกเกิดเมืองสกลจนมาปากบ่ได้มาเสียเพื่อนคู่หู เหลือแค่งดทนสู่หลายปีที่พ้นผ่านพอเริ่มมีผลงานบัดมาตายจากต่ำบ่เห็นแม่แต่เงา โอ้โลกหนอมันแสน เศร้า ดวงคนเขา มันบ่ แน่โอ้ เห็นกันอยู่แท้แท้ถึงเขาแล้วก็บ่ยัง อายจังมันเป็นของบ่เที่ยงคอยเอียงไปตามกาลเด้ โน สาธุเด้อคอยดวงวิญญาณสู่สวรรค์เมืองฟ้า ไปจุติในลาวิมานทองพุ่นเด้อไกลบาปอย่าเห็นเว้นอย่าได้มาปองหลอกจองจำ ขอให้สุขเลือดลำโลกมนุษย์อย่ามาสน พวกเขายังเป็นคนสิสงบุญนอหนุนอยู่ ภาพให้ดูการลำลองบนเวทีลองแอวบัดนี้นอคงบ่มีอีกแล้วคือครั้งที่ผ่านมา กลายเป็นปีนี้ไกลหน้าความศรัทธายังจำจือ ขอจารึกด้วยลายมือ แด่วิญญาณไก่ฟ้าโอ้ มาเตือนไว้ ให้ท่านฟังเด้อโอ้ โอ้โอ้โอ้ น้ำ